ครับพ้อกันคือเก่านะครับกับลุงยง มื้อนี้ลุงยงสิมาเสนอเมนูให้พี่น้องนะครับอันอยู่ครัวป่ากล้วยพี่น้อง ลุงยงสิมาคั่วปลาไหลพี่น้องคั่วอ่อมปลาไหลเนาะ ลุงยงไปใส่อันเบ็ดได้ปลาไหลพี่น้องว่าได้ปลาได้ปลาไหลลุงยงก็เลยอัน สิมาอ่อมพี่น้องเครื่องของลุงยงนะพี่น้องเด้อนี่ เครื่องลุงยง ปลาไหลลุงยงก็เฮ็ดไว้แล้วพี่น้อง เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องลุงยงจะ สับปลาไหลก็ได้พี่น้องเด้อ สับปลาไหลก่อนพี่น้อง ปลาไหลก็ตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้องเพราะงามๆนี่ล่ะ สับปลาไหลพี่น้องก่อนสับปลาไหลก่อนเด้อ ลุงยงว่าสิอัน คั่วอ่อมกินกับข้าวเหนียว ฮ้อนๆ ยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ ยามมื้อเช้าลุงยงไปยาม มื้อเช้านี่ พยายามเบ็ดว่าสิใส่เบ็ดปลาล่ะ เอียนปลาไหลหังไปถือกเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย มืดบ่พี่น้อง พี่น้องสับลุงยงสับปลาไหลแล้ว ก็สิมาตำ เครื่องเด้อบาดนี้ ตำเครื่องหั่น เห็นบ่เนาะเนาะ เดียดกระซอง ลุงยงก็สิมาอัน เครื่องลุงยงอันเตรียมไว้แล้วหัวหอมพริกกระเทียม ต้องหั่นตะไคร้ก่อน คั่วแบบ โบราณพี่น้องคั่วแบบโบราณคั่วแบบเก่าๆ ผักลุงยงก็ มีหลายเด้อพี่น้องผักใส่ผักอัน อีตูใหญ่ผักอีหลาผักหยังนี่ล่ะ ผักอีเลิศ สามอย่าง โอ้ เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย แดดก็ส่องตา หัวหอมแดงลุงยงสิใส่ไว้ สิใส่ลงน้ำพี่น้องสิใส่ลงน้ำนั่นให้น้ำอ่อมน้ำขัวนี่ให้ออกรสหวานๆจังหน่อยพี่น้อง น้ำอ่อมน้ำขัวอัน ปลาไหลนี่มันหวานจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้หอม ตามด้วยพริกพี่น้อง พริกกระเทียม พริกกระเทียมใส่ลงไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ไปทั้งทีก็พี่น้อง ตั้งเคียงกัน ได้บ่ใส่ก็เอาออกซะก่อนเนาะ นี่หม้อเอี้ยนหม้อปลาไหลย่งสับไปเรียบร้อยแล้วต้องตำเครื่องแล้วบาดนี้ เอาออกไปทั้งพี่ก่อน ตำเครื่องกัน เครื่องย่งเตรียมไว้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยพี่ น้ำปลาแดกเป็น น้ำปลา เกลือ ชูรสข้าวคั่ว ลุงยงว่าสิจี้ข้าวเบียร์ตำไส้นั่นล่ะลุงยงก็เลยขี้คร้านจี้ข้าวเบียร์ก็เลย สิอัน เอาข้าวคั่วแทนเอา เอาพี่น้อง ตำแล้วแล้วพี่น้องตำแล้วแล้ว ตำให้แหลกๆจักหน่อยพี่น้องเครื่องจะได้ข้นได้หอม พี่น้อง เทลงเลยพี่น้องเทลง ใส่หม้อ หม้อที่ปลาไหลสับไว้แล้ว เอาน้ำคลุกคลิกใส่ก่อนพี่น้อง คลุกคลิกมึงย่องกันสิเอาน้ำคลุกคลิกกัน ล้างไว้นี่จังหน่อยก่อนเครื่องนี่ไว้จังหน่อยก่อน ล้างครกไว้จังหน่อยอัน เสียวใส่ มากดเนาะพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องหน้าตาอัน เครื่อง อ่ะมึงย่องสีอัน ล้วนแล้วพี่น้องบาดนี้ ย่องจะล้วนพี่น้อง ล้วนอันอยู่อันนี่แหละพี่น้องอยู่อัน ข้าง ครัวปลากล้วยนี่แหละพี่น้อง โอ้ เด็ดก็ได้ ร่วนพี่น้องร่วนจังหน่อย พี่น้องลุงยง กำลังร่วนอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องบาดนี้ ร่วนแล้วพี่น้องบาดนี้ เกลือพี่น้องเกลือ เกลือน้อยนึงพี่น้อง คือร่วนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลาพี่น้องน้ำปลาน้อยนึง น้ำปลาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ขาดไว้น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกพี่น้องน้ำปลาแดกกัน ให้เพื่อให้ขัวให้อ้อมหนึ่งหอมพี่น้อง น้ำปลาแดกใส่เอา จักอัน อีกจักหน่อยพอแต่งกินให้หอมๆเนาะพี่น้องให้เป็น แบบเก่าๆแบบโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ต้องร่วนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บลืมพี่น้องข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไปเลยพี่น้องให้ข้าวคั่วข้นๆพี่น้อง ข้าวคั่วลงไปเลยพี่น้อง อ๋อผักกันเลยพี่น้องเอ้ยมัน พี่น้องเอ้ย ขวดน้ำตกทางพี่น้อง เอามาในลุงยงจะปรุงกันแนวนัวเลยพี่น้องชวดขั้นสุดท้ายพี่น้องสุดท้ายรองจากผักเนาะพี่น้องเนาะ ลุงยงก็สิล้วน รองจากผักพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาผักใส่ ตามแล้วก็ พี่น้องอันน้ำมัน ล้างครกพี่น้องน้ำคุกคิกที่ย่องกัน ล้าง ครกล้างสากอันเป็นน้ำคุกคิกนะพี่น้องคุกคิกไว้เอา นี่ละมันเสียบพี่น้อง เสียบอยู่ตรงนี้ละมองน้ำล้างอันครกนี่ละพี่น้องน้ำคลิกนี่ละคุกคิกนี่ละพี่น้อง เอาจักหน่อยพี่น้องจักหน่อยเดี๋ยวเดือดใส่ผักกับลุงยงก็สิปรุงเลยพี่น้อง ลุงยงจะตามด้วยผักเลยพี่น้องลุงยงจะตามด้วยผัก พี่น้องเห็นบ่ ตามด้วยผักอันผักนี่มี หลายอย่างเนาะ ผักอีเลิศ ผักอีตูใหญ่หรือผักยีหราแล้วก็ผักใส่ กับต้นหอม เอ้าย่งผักใส่ ตามด้วยผักพี่น้องเลย โอ้ สูตรของลุงยงพี่น้องก็เหมือน ยงให้เบิ่งพี่น้อง โอ้ นี่ อ่อมคั่วปลาไหล อ่อมคั่วปลาไหลอันสูตรโบราณ สูตรพ่อสูตรแม่เพิ่นละ เอาพี่น้อง เป็นมาแต่โบราณโบราณ แต่กินมาแต่พ่อแต่แม่ นี่แหละวัฒนธรรมพี่น้อง โอ้ คักเลย หอม หอมผักอีหล่า หอมผักอีเลิศ กับเครื่องอันเทศหลายๆ นี่พี่น้อง โอ้ คักเลย คักละ บาดลุงยงสิไปกินกับนึ่งข้าวเหนียว ลุงยงนึ่งข้าวเหนียวไว้ฮ้อนๆ มื้อเช้านี่ อันไปใส่อันเบ็ดไว้ หาได้ปลาไหล ลุงยงคิดว่าก็เลยไปนึ่งข้าวไว้ ลุงยงคิดว่าสิถืกบ่น้อ ไปนึ่งข้าวไว้ก่อนนี่ ก็ซ้ำเพิ่นว่านั่นล่ะ บ่มีอันมาไปซื้ออานไว้ เพิ่นว่า ใครอยู่เป็นหยังบุญอยู่ได้เอียนมา นี่พี่น้อง ได้ปลาไหลมาก็พอได้อ่อมได้หยังนี่ดอก เอ้า โอ้ พี่น้องเด้อ อีกน้อยหนึ่งเนาะ อีกน้อยหนึ่งก็สิปรุง เอ้า ปิดแก๊สแล้ว ปิดแก๊สแล้วเด้อ บาดปิดแก๊สแล้ว ลุงปิดแก๊สแล้วนี่ หน้าตาคั่วอ่อม ผักหลายๆ มันข้นๆ ข้นๆ เนาะ โอ้ย หอม ข้าวเหนียว คุย โอ้ย มันข้าวคั่วกำลังเหนียว คักละบาดนี้ โอ้ ซีมเลยบาดนี้ ลุงยงกันสิซีมอันคั่วเอียน คั่วปลาไหล โอ้ เดี๋ยวกินก่อนพี่น้อง คักพี่น้อง จังสีเลยพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปกินคั่วเอียนคั่วไหลนำลุงยงพี่น้อง ไป บาดนี้พี่น้อง เอา ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง